ทำอะไรครับ
มามาชมการแสดงครับ
แก๊งนี้ทำอะไรครับเนี่ย
ผมเป็นน้องของพระอภัยมณีอยู่เนี่ย
เฮ้ย กูผิดอะไรเนี่ย
มาแล้วมาแล้ว
ไอ้พวกเหี้ยนี่ทำอะไรเหี้ยกำลังตึงเลย
อันนี้ท่ายัง
ถ่ายแล้ว
แค่ซ้อมอ่ะ กูโดนไอ้เป็ดต่อยปากอ่ะท่าเนี่ยนี่เลยอ่ะแม่งเข้าปากกูเลย
นู่นมันดูไอ้เหี้ยนู่นเล่นเป็นตัวอะไรครับ
ครับผม
เล่นเป็นตัวอะไร
เล่นเป็นผีครับ
มึงมึงรู้ไหมว่ากูเล่นเป็นตัวอะไร
ตัวอะไร
มินเนี่ยน
เล่นเป็นใครครับ
ชื่ออะไรวะในเรื่อง
เล่นเป็นใครครับ
อภัยมณีครับ
เล่นเป็นกระทุยฮะ
อันนี้ทำอะไรครับ
เป็นนักแสดงครับ แต่ไม่มีบทครับ
เจ้าเมืองเจ้าเมือง
เจ้าเมืองเมืองไหนเนี่ย
ไม่รู้ ระดับหัวเรือเนี่ย เมือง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 
ตอนนี้เราอยู่ในโรงเรียนชีวรารามตอนประมาณเกือบจะสามทุ่มแล้ว ตอนนี้เรามีภารกิจนะครับ ผมเราต้องขึ้นไปหาชุดของนักแสดงของเราในวันพรุ่งนี้ เพราะเขาอาจจะลืมไว้ชั้นบนก็ได้ ซึ่งเวลานี้เป็นเวลาที่โพล้เพล้และไม่มีคนอยู่ข้างบน เราจะเจออะไร ตามไปดูกันนะครับ ในห้องน้ำก็อาจจะมีสิ่งลี้ลับอยู่ก็เป็นได้ อย่างเช่นในห้องน้ำห้องนี้ เคยมีประวัติว่า เคยมีคนที่เข้ามาขี้ในห้องน้ำห้องนี้ แล้วลืมลาด
มึงทำอะไรน่ะ
ถอนงอก
กูบอกเลยไม่พลาด
ไปถ่ายเบื้องหลังวะ
เข้าสู่ดีท็อกเบื้องหลัง
วันนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็ดีครับ ทุกคน ทุกคนเก่งมากๆเสียอย่างเดียว
แต่เสียอย่างเดียวนะแต่ยังไม่มีไม่มีขอบคุณพวกเรา ไม่เป็นไรก็ไม่เป็นไรไม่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 ซีเรียสแต่รอบหน้าไม่ทำแล้วนะ
ใช่ไม่ทำแล้ว ก็ทำกันเองเลยรอบหน้า
เออรอบหน้าก็ทำกันเองเลย
ก็นี่ก็ถือว่าช่วยเพื่อน
กูอยากกลับบ้าน
นี่ไงเฮียลิงหาเหาไอสัตว์
มึงเอาไอ้นี่ออกไปด้วย เอาไอ้นี่ออกไปด้วย
แล้วหลังก็สู้กันมันเลย
จะหักจะหมดแล้วนะ
นี่นะครับผมพญาพิชัยดาวครับ
พยานพิชัยดาภา
ใช่
พยานพิชัยดาภาไอ้เก่งอย่าดูเยอะเดี๋ยวเมา
ติม
อาจจะใช่หรือจะเรียกชื่อเล่นเก่งก็ได้
ไอ้เก่งพาไปวันนี้เขาเป่าไม่ได้ดูด
เบื้องหลังถ่ายสดนะครับ อร่อยครับอร่อย ท้าทายกล้องหน่อยท้าทายกล้องหน่อย ไอ้นุท้าทายกล้องหน่อยท้าทายกล้องหน่อย
ก็มีคนขโมยกินไส้กรอกแดงไม่โอเคเลยครับ
เบื้องหลังอาจารย์
เมื่อไหร่ครับ
จานจานจาน
ปวดเอวแล้ว
ไม่จากหนังที่เครียดจะกลาย
ไม่มึงต้องพูดอันนี้หน่อยสิ มึงต้องพูดให้กำลังใจทุกคนในวันพรุ่งนี้
มีให้กูแค่นี้ไอ้เหี้ยมีให้กูแค่เนี้ย
กูก็นั่งจุกกันอยู่แค่นี้ไอ้เหี้ย
เออไอ้เหี้ยโคตรน้อยเลย
ตัดจบพี่โน้ตตัดจบพี่โน้ต
ลูกชิ้นอย่างเย็นน่ะ
เย็นที่ไหน
ทำงานหนักครับ ทำงานหนัก ทุกคนทำงานหนัก
คนหมดอะไร
ก็หมดลมณ์ก็ไม่มีแรงอ่ะ
ทุกคนทำงานหนักอย่าโปรดิวเซอร์โปรดิวเซอร์เย้เย้เย้โยเย้โย
เดี๋ยวเราไปดูเราไปดูพระเอกนางเอกกันนะครับ
แซ่บไอ้หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
เฮ้ย คนหนึ่งโอ้โห คนหนึ่งไหว คนหนึ่งมาม่าคาปาก พรุ่งนี้จะเป็นไงบ้างครับ
ก็เสี่ยวค่ะ
เสียวอะไร
พรุ่งนี้เป็นไงบ้าง
ก็ก็ดีนะ
ก็ดีนะ คิดดิ
See you tomorrow แล้วพบกันพรุ่งนี้กันแสดง
อืมทุกคนครับ วันนี้วันสุดท้ายแล้ว
วันแสดงแล้ว
วันแสดงแล้ว
กูจะได้นอนแล้ว
ใช่ เพราะฉะนั้น
No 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 no
พูดอะลำดำพญา
เหี้ย
อาเบเจ้า
กันเลยกูจำหมดไม่ได้
ลอยขามาขายโรตี
นักเรียนหนาวไหมครับเรื่องจากกระปิดตาให้ค่ะ
มึงเป็นไรวะ มึงเป็นไรวะ
ลากเพลงดีเป็นคนเว้ย
เชี่ยพระไฟมันนี่คนตีเนี่ยกระทืบไหม
เป็นคนในสัตว์เข้าใจเปล่า
ถ่ายกู
ครับผมมาเนี่ยมาดูครับนี่อันนี้โอดีโรเจอร์
ไม่ มันก็ต้องรู้อยู่แล้วเป็นเด็กข้างไข่ที่เก่งอะ
มึงพูดอะไรหน่อยดิ
มันรู้เลยว่าเป็นเด็กข้างไข่ที่เก่ง
หัวหน้าหัวหน้ามึงรวยไงมึงบอก
เออน่าคุยเลย
มีมีตังค์ซื้อเหรอ
โอ้ย
ใจเย็นดิใจเย็นดิ
นี่ไงอยากเล่นอยากเล่นนี่ เกือบ
เจ้าเจ้าแม่งมาหากูหาเฉย
เป็นไรปะเนี่ย เออ นั่งอยู่เฉยๆได้แล้ว
เดี๋ยวผ้าหลุด
ไอ้เนี่ยเจ้าแม่งมาหากูหาเฉย
เฮ้ย เบื้องหลัง ก็โดนด่าอีกแล้ว บังบังถั่วหน่อยถุงนึง
จะพูดอะไรดีวะ บังไม่มีอะบังไม่มีแบบบังไม่มีไปหาคนนี้เลย
เมื่อเช้าบังแล้วได้ละหมาดไหม
ไม่อะลืมละหมาด
พระภัยโดนโดนเมียสั่งห้ามลุกไปไหน <laughs> เดี๋ยวผ้าหลุด แล้วถ้าปวดฉี่
แน่นจัดอะ
แล้วถ้ามึงปวดฉี่มึงฉี่ไงล่ะ
นั่นดีกูไม่รู้เหมือนกัน
โอ้ยน็อตถ่ายอยู่ยา
ครับ
กูค่อยปีขึ้นอะมันอยู่ได้ประมาณครึ่งชั่วโมงไปบอก
ผมต้องถอดเสื้อ แต่พระเพนเมนีไม่ได้ถอดอ่ะ คือมันไม่แฟร์อะ
ไม่คือหัวหน้ามึงรวยไงแต่มึงจน
เออ แต่อย่างน้อยก็มีทองประดับไม่เหมือนเจ้าเมืองนะเว้ย เจ้าเมืองรวยแต่มีแค่เนี้ย
กูค่อยไปปั๊ม
นี่ครับผม
มีรวยอยู่คนเดียว
เมื่อคืนเล่นกล้ามมา
มีเจ้าเมืองมาซาร่ารวยอยู่คนเดียวเนี่ย
ตรงอก แขน เออแขน
อ้าวแล้วอันนี้แขกเป็นเรือ
อะโดนโดนโดนเจาะมา
เสียวเสีย
แล้วก็เนี่ยหน้าท้องแข็งแข็ง
สู้รบไง จะลอย
ก็ฟิตหุ่นมาเมื่อคืน ไม่งั้นกูไม่งั้นกูถอดเสื้อ
ใคร
ไม่งั้นกูไม่ไม่ต้องเสือก
คือฟิตภายในหนึ่งวัน
ไม่งั้นกูไม่ได้ฟิตแน่ กูไม่หล่อแน่งานนี้ กูฟิตหุ่นมาเลยอะ
อันนี้ฟิตหุ่นมาแน่เลย
พร้อมแล้วกูพร้อมแสดงเป็นขุนช้างเลยสัตว์ เจ้าเมืองทุกคนถอดเสื้อหมดมีเจ้าเมืองมาซาร่าคนเดียวไม่ถอด
เออมึงเป็นรวยมาจากไหนอะ
ยันแม่ขายโรตีจนรวยไอ้เฮียเนี่ย
อาชีวะอาชีวะอินเดีย ใครมันเหมาะกับขุนช้างบ้างวะ
กลัว
เฮ้ยมันต้องโกนหัวเลยเว้ย
เฮ้ยขุนช้างเวอร์ชันอันนี้เหรอ เวิร์ก
เออ
ไอ้เหี้ยทอทอทอตอนบวมเบียร์เปล่า
มันคือขุนช้างบ่มเฮีย
เออเออแล้ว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 เนี่ยแล้วหนังสั้นเราทำกันแล้วนะ
ยังไม่ได้คิด เดี๋ยวค่อยทีหลัง
ทำส่งประกวดเดี๋ยวถ้ามีประกวดอะ
เออ เนาะ
เออ
จะจะได้มีของ
ไม่
จริงเหรอ
คุณถ่ายพวกผมอย่างเดียวไม่ได้คุณถ่ายพี่ไฮายอภพรตรงนู้นด้วย
มันเหมือนจะสลับ
ครับผมอีกไม่กี่ชั่วโมงไม่ถึงอีกแป๊บหนึ่งเราก็จะได้ขึ้นไปแสดงกันแล้ว
ขี้โม้ไอ้ควาย
เอ
เฮ
๊
้ถ่ายหัวนมไอโอ๊ตดิ
วันนี้วันดีที่เราจะแสดงกันแล้ว เราจะไปสัมภาษณ์ความรู้สึกของทุกคนครับ รู้สึกยังไงบ้างครับวันนี้
จะร้องไห้แล้วค่ะเหนื่อยไม่อยากประกวดแล้วหนูไม่อยากประกวดแล้วเฮ้ยจะซูมหน้าแล้วขนาดนั้นน่ะ
ใช่แล้วเพื่อน เล่นไว้เพื่อนเล่นไว้
โอ้ย เอ้ยโอ้ผี อันนี้น่าจะเป็นยาว
โอ้แต่พูดแรงเลยขออภัยครับ เป่าปีโชว์ไปที นี่ รู้สึกไงบ้างครับ วันนี้วันดีเดย์
พร้อมเต็มร้อย
รอแล้วรอแล้ว
พี่อาร์มสวัสดีครับพี่อาร์มสวัสดีครับ
เฮ้ยพี่อาร์มดีครับ
เฮ้ย
อันนี้หลบหน่อยหลบหน่อยหลบหน่อย
เฮ้ยไปกันไปกันไปดิ
เฮ้ยอย่าลืมนะรอติดตามนะ EP ไล่ผีอะตอนไล่ผี
อีพีอะไรผี
ทำความเคารพพระบรมราชานุสาวรีย์ทีเนี้ยจะต้องร้องเพลง
ไม่ไม่ใช่วันนี้อะ
อ่าโอเคสรุปสรุป
ฮะ
แสดงเสร็จลงห้องวะ
ไม่รู้
เราจะยืน
เฮ้ยแล้ว
พอท่านประธานทำไม
สายข้างบนต้องยกปะ
เดินทางมาใช่ไหมเสร็จปุ๊บเราก็จะทำอะไร
อย่าสู้
ทบทวนอะไรคำปฏิญาณเสร็จทบทวนคำปฏิญาณเสร็จ เราก็จะทำอะไร อ่าจะต้องเดินด้วยนะจะได้แบบสุดยอด จริงเหมือนใน TikTok อะไปดู TikTok อะเออของเราขอบคุณมากที่ขอบคุณนะครับ
เฮ้ยลี
อะไรนี่คือเราเตรียมแสดงแล้วเหรอ ยังไม่กล้าพูดต่อเลยเนี่ยประเด็นเชี่ยเยี่ยจะแตกแล้วเนี่ย
ไอลี
แต่มสี่ไปไหนเนี่ยไม่มาทำเบื้องหลัง
กูทำอยู่เนี่ย
ก็
โอเคครับโบโบ ตอนนี้เราก็อยู่กัน แสดงว่าแสดงแสดง
นะ
ตะแนว ตอนนี้เราอยู่กันที่ ร้าน KFC สาขา โรงเรียนสุทธิวราราม
เซ็นเซอร์ด้วยไอ้เหี้ยเซ็นเซอร์หมดแล้วไม่ต้องบินให้สูงอยากกัน จงบินเอาเท่าที่เราจะบินไหวจำได้แค่นี้เนี่ยไม่จำเป็นต้อง
ความจริงจังอยู่เมื่อไหร่
เฮ้ยเฮ้ยมามามาสาระมามามาเฮ้ยวันนี้เว้ยเอาให้ได้เว้ย
ให้เขาจดจำเราในทางที่ดีเว้ย
เราซ้อมเนี่ยเมื่อวานเราร้องไห้เท่าไหร่อะไอ้สัตว์วันนี้แม่งต้องมีค่าเท่านั้นเว้ยไอ้เหี้ยเฮ้ยด่าบ้าด่าบ้ารักสามของหนึ่งนะเว้ยอย่าดังอย่าดังอย่าดังทำให้เต็มที่ทำให้เต็มที่นะ
วันนี้แค่สามเว้ย กูวันนี้แค่สามนะเว้ย
ให้เต็มที่ที่สุดนะ ไม่ต้องตื่นเต้นไม่ต้องตื่นเต้น
มาครับ
หนึ่ง
มาแล้วไป
เทสามเว้ยแปด
ผมรู้สึกยังไงครับ
รู้สึกง่วง ไม่ได้นอนมาสามชั่วโมงแล้ว ง่วงกูเหมาวะ
โทษโทษอยุธยายศ
ถึงลิ้นพี่จะเม็ดเอ้ย
อะไรอะไรอ่ะ
อะไร ถึงลิ้นพี่จะเพชร แต่เม็ด
คำคมหวานเจี๊ยบ
ครับผมการแสดงจบกันไปแล้ว
ฉันก็เป็นตุ๊กตาบาร์บี้
ใส่เกงนี้ก็ได้นะเว้ยเฟี้ยวเลย
ไอ้
ไอ้นี่หลังมิลลี่นี่หลังมิลลี่นี่
โอ้ยปวดเอวอ่ะ
จะไม่มีเพลงเศร้าอีกต่อไป